안녕하세요 여러분 สวัสดีนะครับผมพบกับผมนะครับโอจาก Learnkorean 2gether และวันนี้เราจะมาเรียนรู้คำว่า อย่างน้อยที่สุดนะครับ หรือแบบว่า ขี้หมูขี้หมาเลย อย่างเช่นเราบอกเอ้ยขี้หมูขี้หมามันก็ต้องได้สัก หมื่นวอนแล้วว่าหรือแบบว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ช่วยกันตรงนี้ก่อน นะครับคำเหล่านี้พูดว่ายังไงบ้าง แล้วก็มีคำไหนบ้างที่เขานิยมกัน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ นะครับการพูดว่าอย่างน้อยที่สุดหรือว่าแบบขี้หมูขี้หมาเลยแบบขี้ริ้วขี้เหร่เลยเนี่ยมันก็ต้องอย่างนี้แหละในภาษาเกาหลีเนี่ยก็ที่ได้ใช้นะส่วนใหญ่แล้วก็มีหลากหลายคำอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าที่ผมจะหยิบยกมาบอกเพื่อนก็คือวันนี้2คำนะครับผมซึ่ง พร้อมกับตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่านะครับคำที่1นะครับคำนี้ก็คือคำว่าชอกอโตครับชอกอโตเนี่ยจะเป็นคำที่มาจากภาษาเกาหลีเลยนะหรือพูดง่ายคือดั้งเดิมของมันเนี่ยเป็นภาษาเกาหลีเลยนะครับชอกอโตอย่างเช่นขี้ริ้วขี้เหร่เนี่ยอย่างน้อยๆเลยเนี่ยนะ적어도 100만 원 이상은 받아야 해요 นะครับ 적어도 100만 원 이상은 받아야 해요 ก็คือหรืออย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ต้องได้สักอะไรครับล้านวอนอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับและแน่นอนนะครับหรือเราจะใช้คำว่า 적어도 매일 8시간은 자야 합니다 นะครับ ทุกๆวันก็ต้องนอนประมาณ8ชั่วโมงนะครับอย่างน้อยๆใช่ไหมครับ โอเค แล้วมาดูคำที่2กันดีกว่านะครับคำที่2ที่จะพูดนี่ก็คือคำว่าเชโซฮันครับ ทั้งเชโซฮันและก็ชอกอโตเนี่ยคือมันมีความหมายเหมือนกันเลยนะครับตุ๊กตาไทยนะเหมือนกันเหมือนกันเตะเหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าเชโซฮันเนี่ยก็จะมาจาก คำภาษาจีนนะหลายหลายครั้งเนี่ย จะเห็นว่าเกาหลีมีคำที่ยืมมาจากภาษาจีนค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าโดยรากฐานแล้วเนี่ยมันก็มาจากภาษาจีนนะครับแล้วก็ค่อยมาเป็นภาษาเกาหลีใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้เนี่ย เวลาเราจะใช้ทั้งชอกอโตหรือว่าเชโซฮันมันก็แล้วแต่บุคคลแล้วแต่สถานการณ์บางคนก็ชอบใช้เชโซฮันบางคนก็ใช้ชอกอโตนะครับอย่างเช่นสมมติเราบอกว่าเอ้ยอย่างน้อยๆเนี่ยก็กินอันนี้สักหน่อยนะเราบอกว่า 최소한 이거 먹어요 อย่างน้อยๆก็กินอันนี้สักเถอะหรือว่า 최소한 세 개 먹어요 นะ 최소한 도와주세요 อย่างน้อยๆก็ช่วยหน่อยนะ 최소한 좀 도와주세요 อย่างน้อยๆก็ช่วยสักนิดนึงนะครับ 최소한 같이 가요 อย่างน้อยๆก็ไปด้วยกันหน่อยนะ เอาละครับและนี่ก็คือ2คำหลักๆนะที่แบบว่าเขานิยมที่จะพูดกันแล้วก็ใช้แล้วก็เพื่อนๆสามารถพูดตามได้ง่ายเลยนะครับชอกอโตออกว่าโตเลยนะชอกอโตชอกอโตจมโทวาจุเซโย เชโซฮัน จมโทวาจุเซโยพูดได้เหมือนกันนะถนัดอันไหนออกเสียงอันไหนแล้วแบบคล่องลิ้นพูดได้สะดวกกว่าก็ให้ใช้คำนั้นไปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะทุกๆคนสามารถทำได้นะครับลองพูดตามผมแล้วก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินพูดดังๆไปเลยนะครับผมแล้วอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอช่วงเย็นวันนี้นะครับถ้าเป๊ะก็คือประมาณ 5:10 นะครับของเวลาไทยแล้วก็ทุ่ม 10ของเกาหลีนะครับถ้าแบบเลทหน่อยยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งในเพจอีกทีอย่าลืมติดตามดูนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ พูดคุยกันได้นะครับผม 그럼 다음에 시간 또 만나요. 안녕. สวัสดีครับ